สวัสดีครับวันนี้เชฟเล่สอนอาหารไทยเรามาเจอกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะฮะวันนี้เชฟเล่สอนวิธีทำอาหารกินนะเราไปดูว่าเชฟเล่จะทำอะไรนะไปครับอ้อไม่ต้องไปแล้วอยู่ตรงนี้เลยนะฮะวันนี้เชฟเล่จะสอนวิธีทำขนมปังทาเนยหรือว่าขนมปังปิ้งนะฮะในยุคโควิดนะฮะเราไปทำนะชิ้นละห้าบาทหรือว่าอะไรก็ได้นะแล้วแต่ เพื่อนๆพาไปทำเลียนแบบหรือว่าพาไปทำแล้วแล้วว่าลองดูของสูตรเชฟเล่ก็ได้นะโอเคครับวันนี้เชฟเล่เข้าไปในแมคโครนะเชฟเล่ซื้อขนมปังหัวกะโหลกมานะเป็นขนมปังหัวกะโหลกนะ ราคาก็อยู่ประมาณ สามสิบห้าบาทนะสามสิบหกบาทนะฮะ ตัดได้นะประมาณสิบสี่ชิ้นก็ได้นะหรือว่ายี่สิบชิ้นก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆแล้วก็ขนมปังปอนธรรมดาธรรมดานะ ยี่ห้อไหนยี่ห้อนั้นเลยนะจังหวัดไหนดังก็จะเอายี่ห้อนั้นเลยนะฮะแล้วแต่นะไม่ไม่ยึดติดกับยี่ห้อนะตัวนี้นะโอเคเราไปดูส่วนผสมการทำลวกการปิ้งขนมปังในยุคโควิดของสไตล์เชฟเล่กันนะไปครับขนมปังทาน เพื่อนๆย่างเสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาทาเนยนะฮะ แล้วก็ไปย่างซ้ำสองนะฮะ ระวังนะฮะไฟมันแรง เยิ้มแบบนี้เลยนะฮะ นะเห็นไหมครับ ปังหน้าเยิ้มครับผมนะฮะคลุกน้ำตาลนะฮะ ปังหน้าเยิ้มครับผมนะฮะโอเคครับแบบ ทาเนยนะฮะคลุกน้ำตาลนะครับผมนะเสร็จแล้วครับผมนะประกบคู่ปุ๊บนะฮะ ตัดครับ เหมือนเดิมครับผ่าสี่เลยครับ ผ่าสี่ผ่าสองก็ได้นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆชิม อืม อืม แบบนี้ มันจะนุ่มกว่านะมันอร่อยกว่า ไม่ใช่ว่ามันอยู่ที่ขนมปังด้วยครับนะคุณใช้ขนมปังยี่ห้อ แพงแต่ว่าบางทีมันไม่ได้กับ การ ทำขนมปังปิ้งทาเนยมันก็ไม่ได้นะเพื่อนๆต้องหาขนมปังที่มันรสชาติอร่อยๆนะฮะ ใช้ทำนะฮะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้เชฟเล่ด้วยครับคลิปหน้าเชฟเล่จะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆดูแล้วก็ทำนะฮะเราไปดูในคลิปหน้านะครับนะกันต่อเลยนะครับสวัสดีครับ ไปครับ